สวรรค์ตอนที่สอง จาตุมหาราชิกา เทวาผู้พิทักษ์แห่งขอบฟ้า บนขอบฟ้าเหนือภูเขาสุเมนอันสูงใหญ่ มีสวรรค์ชั้นหนึ่งซ่อนอยู่ นั่นคือ จาตุมหาราชิกา แดนแห่งเหล่าเทวาผู้พิทักษ์ ผู้เฝ้ารักษาโลกมนุษย์และสรรพภพ ที่นี่แบ่งออกเป็นสี่ทิศ แต่ละทิศมีมหาราชครองดูแล ปกปักรักษาภูเขาสุเมนและโลกทั้งหลายไม่ให้ถล่มลง ด้วยอำนาจแห่งอธรรม ทิศตะวันออก เมืองแห่งแสงทองของท้าวทัตตรถะ หรือทัตตราชะ ผู้ครองเหล่าคนธรรพ์ เทวดานักดนตรี เสียงพิณและขลุ่ยแห่งเขาสุเมน ดังกังวานสรรเสริญพระธรรม จนเสียงนั้นกลายเป็นพลังกล่อมโลกให้สงบ ทิศใต้ เมืองคริสตัลของท้าววิรุฬหกะ ผู้ดูแลเหล่ากุมภัณฑ์ นักรบยักษ์ผู้ซื่อสัตย์ คอยปราบอสูรและภูตผีมิให้รุกล้ำโลกมนุษย์ กำแพงเมืองของพระองค์ส่องแสงน้ำเงินเข้ม ราวพลอยไพลินยามค่ำ ทิศตะวันตก เมืองสีทองแดง
แห่งท้าววิรูปักษ์
เจ้าแห่งนาคผู้แปลงร่างได้ดั่งกระแสน้ำ แม้นอยู่ใต้บาดาล ก็ยังฟังคำสั่งจากฟากฟ้า เป็นเทวาผู้ควบคุมสายฝน ลมฟ้าอากาศ และการไหลเวียนของธาตุในโลก ทิศเหนือ เมืองรัตติกาลของท้าวกูเวน หรือเวสสุวรรณ ผู้ครองเหล่ายักษ์
และเป็นเจ้าแห่งทรัพย์
ผู้พิทักษ์แห่งขุมทองในโลกมนุษย์ แม้นรูปลักษณ์ใหญ่โตน่าเกรงขาม แต่ใจเปี่ยมธรรม คอยช่วยเหล่าผู้รักษาศีล เทวดาในจาตุมหาราชิกามิได้อยู่ห่างจากโลกมนุษย์นัก พวกเขายังเยี่ยมเยือน ยามมีพิธีกรรม ศีลบูชา หรือบุญกุศลใดๆ กลิ่นหอมแห่งธรรมจะแผ่ไปถึง และเทวดาจะปรากฏรับส่วนบุญนั้น บ้านเรือนของเหล่าเทวดา มีแสงสีรุ้งอบอวล บ้างอยู่ในวังเมฆ บ้างอยู่ในปราสาทแก้ว บ้างอยู่กลางอากาศ พวกเขาสื่อสารด้วยจิต ไม่ต้องเปล่งเสียง และมองเห็นเหตุแห่งกรรมของสรรพสัตว์ได้แจ่มชัดยิ่งกว่ามนุษย์มองแสงอรุณ รูปร่างของเทวาในชั้นนี้ งามกว่ามนุษย์หลายร้อยเท่า ผิวกายเปล่งแสงบางเบา ราวกับเปลวเทียนในน้ำใส ดวงตาเปล่งประกาย มีรัศมีต่างตามบุญของตน บางองค์มีปีก บางองค์ถือศาสตราแห่งธรรม และบางองค์อยู่ในรูปแสงบริสุทธิ์ที่ไม่ต้องมีร่างกายให้จำกัด ผู้ที่ได้เกิดในสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา ล้วนทำกรรมดีไว้มากในฐานะแห่งศีล โดยเฉพาะผู้ที่มีความเคารพในครูอาจารย์ พ่อแม่ พระรัตนตรัย มีเมตตา รักษาความสัตย์ ไม่เบียดเบียน และเคยช่วยเหลือผู้อื่นด้วยใจบริสุทธิ์ โดยไม่หวังผลตอบแทน บางดวงจิตที่สิ้นชีวิตจากโลกมนุษย์ เห็นแสงอ่อนล้อมรอบ แล้วล่องขึ้นเหนือยอดเขาสุเมน เมื่อกรรมดีพาไปถึง ก็จะมีเทวดาผู้รักษาทางต้อนรับ กลายเป็นเทวาในแดนผู้พิทักษ์ มีหน้าที่คอยอำนวยความคุ้มครองต่อโลกมนุษย์ที่ยังต่อสู้กับอวิชชา แต่ในสวรรค์แห่งนี้ยังมีเงาแห่งการต่อสู้ระหว่างเทวดากับอสูรที่อยู่รอบภูเขาสุเมน เมื่อใดที่มนุษย์สร้างกุศลมาก โลกจะสว่าง เทวดาเข้มแข็ง แต่เมื่อโลภะ โทสะ โมหะครอบงำมนุษย์ พลังแห่งอสูรก็เพิ่มขึ้น และแผ่เงาเข้ามาในแดนจาตุมหาราชิกา นั่นคือสมดุลระหว่างแสงแห่งศีลกับเงาแห่งอำนาจที่ค้ำจุนโลกให้ยังดำรงอยู่ ดังนั้น ผู้ที่หวังจะเข้าถึงภูมินี้ ไม่จำเป็นต้องเป็นนักรบหรือผู้วิเศษ เพียงมีศีลมั่น ใจตรง และปกป้องธรรมในใจตน ก็ย่อมเป็นเทวาผู้พิทักษ์ได้ แม้นยังอยู่ในโลกมนุษย์ จาตุมหาราชิกา สวรรค์แห่งผู้ปกป้องธรรม จุดแรกบนทางขึ้นสู่ชั้นฟ้า ระหว่างศีลแห่งแสงกับเงาแห่งอำนาจที่ค้ำจุนโลก